วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมด้วยกัน พี่น้องดูนะครับว่าวีล่าจับ ป่าได้ดีแค่ไหนนะครับ ชมติดตามนะครับว่า พี่น้อง ขอมานะครับ เอฟ ซี ขอมานะครับก็เลย เอา วีล่านี้ไปเล่นนะครับ ไม่ได้มาเป็นทีมนะครับรอบนี้ มาจากคนที่ไม่รู้จักด้วยนะครับ ได้ไปแล้วครับหนึ่งตัวนะครับพี่น้อง ลองดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับ ลุ้นต่อไปนะครับผม ว่าทำได้ดีแค่ไหน การเล่นวีล่านะครับก็ต้องใช้ เวลาป่านะครับจะป่าช้านะครับ อันตินี้ต้องใช้นะครับไม่ใช้ไม่ได้นะ ทำให้ป่าช้านะครับ จะมาลองดูนะครับบัตเตอร์ไฟมันจะมาไหม เก็บบัตเตอร์ไฟกัน ว่าจะได้ไหมครับพี่น้อง ลองลุ้นดูนะครับลุ้นดู มาเลยมาเลย มาแล้วครับ ได้ไหมได้ไหมเก็บไปแล้วครับสองตัว ได้นะครับผมสรุปเป็นว่าได้ ทีมต่อไปนะครับจะออก รองเท้านะครับเจาะเกาะนะ เขาเอาบ้านเราครับบ้านเรา ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ครับ ตัวนี้มันมาทำอะไรครับมันมาทำอะไรโอ้โห ปล่อยช้าขอโทษนะครับตรงนี้ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามี ตัวรบกวนเยอะหน่อย แย่งผมของผมไปแล้วนะครับ เห็นไหมเก็บไหมเก็บไหม ได้นะครับผม คนที่อยู่บนหัวผมนะครับได้ เอาไปช่วยป่าแป๊บนึงนะครับแป๊บ ไปไหนไปไหนครับไปไหน ทีมตอนตอนแรกนะครับก็อาจจะโดนด่าหน่อยนะครับ ว่าทำไมเล่นแบบนี้นะครับ เอาวีล่ามาป่าอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครเอา ป้อมเลยนะครับ สงสัยนะครับเราคงต้องเอาป้อมด้วยนะ ไม่ไหวนะครับไม่ไหว เพื่อนผมไม่ตีนะครับผมต้องจำเป็น คำว่าจำเป็นนะครับ จำเป็นก็คือจำเป็นนะครับถึงต้อง เอาชิ้นต่อไปเราเอาของอ่า เจาะเกาะแทนนะครับ แย่งผมไปนะครับผมก็ไม่รู้ ว่าเขาแย่งผมไปทำไม วีล่านะครับอาจจะใช้มานาเยอะนะครับ ไม่ไม่ควรที่จะทำนะครับพี่น้อง เดี๋ยว รอจับข้างหลังนะครับ วีล่าเป็นต้อง ไปไหนจ๊ะ เอาป้อมด้วยนะครับเอาป้อมด้วยไม่เอาป้อมแพ้นะครับ กลับได้นะครับ แต่ก็อาจจะลำบากนิดนึงเดี๋ยวเอาบัตรไฟกัน จะเหนื่อยหน่อยนะครับอ่าเนื่องจากว่า บัตรไฟอยู่ในนี้เจอแล้วครับเจอแล้วเจอแล้ว เราไปเอาป้อมกันนะฮะ ซิลอยู่ไหนเอ่ยซิล อ๋อจะออกเป็น สมุดนะครับ บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟ เอาป่าเอาอย่าแย่งบ้านผมสิครับ คุณแย่งบ้านไปผมผมก็ทำอะไรไม่ได้ บ้านครับบ้านบ้านจะแตกอยู่แล้วคุณทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้โห เหนื่อยนะครับเล่นแบบนี้นะ ไม่ควรที่จะเล่นแบบนี้นะครับโอ้โห อยู่บนหัวผมแล้วก็หนีไปอย่างนี้ไม่ไหวนะครับ ถอยนะครับถอย แท่นมันหนาไปหน่อยครับ เอาบัตรดีกว่า ชิ้นต่อไปนะครับ จะออกเป็นอะไรดี เป็นชิ้นนี้นะครับ วงกว้าง ดูสกอร์นะครับ ผมจะออกเป็น damage ล้วนๆนะครับ ดูนะครับ โอ้ งง จบแล้วนะครับรอบนี้ เราไปจบปั้นกันเถอะ เขายอมแพ้นะครับโอ้โห รอบนี้พี่น้องดูได้นะครับถ้าพี่น้องคนไหนดูไม่ทันนะครับย้อนกลับมา มาดูคลิปใหม่ได้นะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับนี่คือการเล่นวีล่านะครับ